สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโยกย้ายของดาวใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันอยู่แล้วว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ดาวพระพฤหัสกำลังจะทำการโคจรพักองศานะคะ เป็นการโคจรข้ามราศี เราก็จะมาดูกันเลยว่าจะมีผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะ การโยกย้ายของดาวใหญ่ๆเนี่ยย่อมส่งผลอยู่แล้ว เราจะมาดูกันให้แต่ละลัคนาราศีเลยว่ามีผลต่อตัวคุณอย่างไรบ้างนะคะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ท่านใดที่ทราบแล้วนะคะ หรือว่าเช็คแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็คหรือว่ายังไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนั้น เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรถอยหลัง หรือว่าพักองศานะคะ ได้มีการถอยหลังเข้าเรือนมรณะค่ะ ตรงนี้ก็อยากจะระมัดระวัง อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นน่ะดูให้ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสนอกจากที่จะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วตัวดาวพระพฤหัสเองเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่คุณให้ความเคารพนับถือประมาณนี้นะคะ การที่ดาวได้มีการโคจรถอยหลัง และยังถอยหลังเข้าเรือนมรณะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนในบ้าน ถ้าไม่ใช่ของตัวคนเอง ก็อาจจะเป็นของคนในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายประมาณนี้ อยากจะให้ดูให้ดีนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้ารับการรักษาหรือว่ามันมีเกณฑ์การสูญเสียเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หรือในเรือนมรณะอาจจะไม่ได้หมายถึงเกณฑ์การสูญเสีย แต่อาจจะหมายถึงภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องดูแลที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ซึ่งมันเป็นงานเหนื่อย ซึ่งมันเป็นงานหนัก บางคนมองว่าเอญาติผู้ใหญ่ฉันไม่ได้มีการสูญเสีย ไม่ได้มีการเจ็บป่วย แต่ตัวคุณอาจจะเพิ่งคลอดบุตรคลอดลูกมา ทำให้คุณจะต้องใช้เวลาที่คุณมีซะส่วนใหญ่ มาทุ่มเทกับการดูลูกดูแลบุตรหลานของคุณ ก็เป็นไปได้ นี่ก็คือเป็นภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบ หรืออาจจะต้องรับผิดชอบเรื่องภาระหนี้สินแทนใคร ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ตีความหมายได้หลายอย่างมาก เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนลาภะ และได้โคจรถอยหลังมายังเรือนมรณะ ลาภะมาเป็นมรณะสิ่งใดๆที่มันกำลังจะได้มา มันกลับไม่ได้ หรือโชคลาภใดๆที่มันจะเข้ามา มันกลับไม่เข้ามา หรือคุณอาจจะต้องไปรับผิดชอบงานใด แทนคนอื่น อาจจะต้องเป็นการรับผิดชอบหนี้สิน ใครที่เคยค้ำประกันแทนใครมาก่อนหน้านี้นะคะ ระมัดระวังให้ดี ถ้าเจ้าตัวเขาไม่จ่ายเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะโดนทวงมาที่คุณได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะ ถ้าไม่ได้มองถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็ให้มองถึงภาระหน้าที่ ถ้าไม่เกี่ยวกับภาระหน้าที่ที่มันจะต้องหนักหน่วง ก็อาจจะหมายถึงการที่จะต้องรับผิดชอบหนี้ หรืออาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือใคร หรือรับผิดชอบความผิดของใครนั่นเองนะคะ ตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรถอยหลังแบบนี้เนี่ย มันจะมีช่วงที่ดาวพระราหูได้มาทับลัคนาด้วย ให้ระมัดระวังเรื่องการปะทะคารม ให้ระมัดระวังเรื่องปากเสียง ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือคนในครอบครัว จะต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่านอกจากที่มันจะมีปากเสียงเข้ามาแล้ว มันอาจจะส่งผลเสียต่างๆตามมาทีหลังด้วยนะคะ ถ้าใครมองว่าเอ๊ะในครอบครัวหรือคู่รักของคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องปากเสียง ก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้ง เรื่องผลประโยชน์จากจากการทำธุรกิจหรือว่าขัดแย้งกับคนอื่น อาจจะต้องมีการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเป็นคดีความกันได้ ตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ